สวัสดีค่ะ คุณอยู่ออสเตรเลียนานหรือยังคะ อยากทราบว่าใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียลำบาก กับภาษาไหมคะ ผมอยู่ออสเตรเลียมาปีนี้ ที่อดิเลดนะฮะ3 ปีกว่าละ3 ปีกว่านะครับ ถามว่า ลำบากไหมเรื่องภาษา ไม่ลำบาก ไม่ลำบากครับ เพราะผมตอนนี้ผมก็ทำงานกับคนออสซี่ นะครับ แต่ถามว่า เก่งภาษามากไหม มันก็ไม่ได้แบบโอ้เก่งเวอร์วังเข้าใจปะแต่เราก็ใช้ภาษาได้ครับ บางวันมันก็ไหลลื่น บางวันมันก็ติดบ้าง มันแล้วแต่วันเนาะเพราะว่า ผมก็ไม่ได้พูดกับฝรั่งทุกวันขนาดนั้น อย่างเวลาทำงานเราก็ไม่จำเป็นต้องคุยอะไรเยอะแยะมากมายเราก็ทำงานไปตามหน้าที่ นะครับอ๋ออยู่แอดิเลดเหมือนกันเหรอครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยเรื่องของ ภาษา เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานที่ต้องใช้ภาษายากมากมาย นะครับ เราทำงานทั่วไปอ่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราสื่อสารธรรมดากับคนทั่วไปแล้วก็ยังยากอีกนั่นแปลว่าปัญหาของเราอยู่ที่พื้นฐานภาษาแล้ว ผมก็แนะนำว่า ไปเรียนภาษาดีกว่า นะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้ภาษาสื่อสารได้ แล้วมันจะง่ายกับการใช้ชีวิตการทำงานด้วย เนาะ อย่างผมก็อยู่กับ คนไทยซะเยอะนะก่อนหน้านี้นะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าโหน่าเบื่อจัง ไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษเลย ไอ้ที่เรียนมาก็ไม่ค่อยไม่ได้ใช้ สุดท้ายผมก็ออกมาทำงานประจำนะทำ full time กับออสซี่ ผมทำอยู่อู่อะฮะ มันก็เลย ได้ใช้ภาษาอังกฤษทุกวัน ก็เป็นผลดีกับเรา นะครับ เราฟังรู้เรื่อง 80% แต่การพูดและออกเสียงของเรา ไม่ค่อยถูกค่ะ มันไม่ใช่ปัญหาครับ ค่อยๆเราก็ค่อยๆปรับไป เรารู้อะไรอะไรถูกอะไรผิด เรา ก็ปรับตัวไป ไม่มีใครคาดหวังความ perfect หรอกครับ จริงๆ ก่อนหน้านี้อ่ะผมมีนักเรียนคนหนึ่งที่เป็นออสซี่เขาอยากเรียนภาษาไทย ผมก็ มีคอร์สสอนภาษาไทยให้เขา เขาก็พูดไทยไม่ได้ แล้วเขาก็ต้องมาฝึกเหมือนกันนะ ออกเสียงเนี่ย เสียงสามัญเอกโทดีจัตวาเนี่ย กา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 อะไรเขาก็ต้องมาฝึกเหมือนกัน ฉะนั้นเขาก็จะดูเป็นเหมือนคนที่แม่งไม่รู้อะไรเลยเหมือนกันฮะในมุมของภาษาไทย เราเองเราไม่ใช่เจ้าของภาษา เราเป็นคนไทย เราไม่ใช่คน ออสเตรเลีย เราไม่ใช่คนอังกฤษ การจะพูดผิดพูดถูกเป็นเรื่องธรรมชาติครับ อย่าไปติดอยู่ในใจ ใช้คำนี้นะฮะ ท่องให้ขึ้นใจ ช่างแม่งครับ ผิดก็แก้ไข นึกออกไหม มีศัพท์ใหม่ๆก็จำเอาไว้ เอาไปใช้ จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ช่าง เราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป ขอแค่ให้ชีวิตแต่ละวันมันผ่านไปได้อย่างแบบ อย่างน้อยไม่สะดุดมากมายอะ ราบรื่นก็พอแล้ว คนเรามันมีความเข้าใจผิดกันได้ครับ อย่าไปคิดเยอะ เอาจริง ภาษามันมีไว้ใช้สำหรับการสื่อสาร ถ้าเราสื่อสารกับเขาไม่ว่าจะด้วยภาษาพูดหรือภาษากายรวมกันแล้วเขาเข้าใจได้ นั่นคือจบครับ จบจริงๆ อ่ะ อย่างผมอ่ะ ต่อให้ผมสื่อสารได้ แต่เวลาคุยกับฝรั่งที่นี่ แต่ละคนแม่งก็มีสำเนียงไม่เหมือนกัน สำเนียงไม่เหมือนกันเลย นะ แล้วที่เนี่ยมันหลากหลายวัฒนธรรมอ่ะ มันบางคนไม่ใช่ออสซี่อย่างเดียว ออสซี่มันก็มีแสลงถูกป่ะ บางคนสำเนียงแบบมาจากอะไรอ่ะ พวกบราซิลอ่ะ บางคนแบบมาจากทางอินเดีย ปากีสถานอย่างเงี้ย บางคนเป็นคนจีน เกาหลี สำเนียงแม่งไม่เคยเหมือนกันเลย มันไม่แปลกถ้าเราจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องเรา make sure ได้ครับ เราถามว่าไอ้ที่พูดเมื่อกี้คือยังไงนะ อันนี้ใช่ไหม ต้องการแบบนี้ใช่ไหม คือ make sure อย่างผมทำงานกับบอสผมอะเขาเป็นออสซี่ ผมสื่อสารกันอะยังมีความเข้าใจผิดทั้งหลายครั้ง แล้วไม่ใช่ว่าเราผิดด้วยนะบางครั้ง บอสเขาก็ผิดเป็น บางทีเขาพิมพ์มา เขาพิมพ์ไม่ละเอียด เขาเรียกมัน misunderstanding กัน เข้าใจปะมันสื่อสารแล้วเข้าใจคนละเรื่อง ดังนั้นเราต้องรับผิดชอบส่วนเราที่สุดคือนั่นคือการย้ำครับ ถามย้ำๆ ใช่อย่างนี้ป่ะ ให้ไปที่นี่ใช่ไหม เพราะผมเคยผิดกันหลายครั้งแล้ว เขาบอกให้ไปตรงนี้นะ แล้วแม่งส่งลิงก์มา แล้วแม่งลิงก์ที่ส่งมามันผิด แต่มันพาไปออกทะเลเลยแบบไกลเลยอะ แล้วก็ไม่ได้ make sure กัน สุดท้าย เอ้าไอ้เหี้ยเสียเวลา กูขับรถไกลเลยคราวนี้ ผมก็เลยตกลงกัน เฮ้ย ต่อไปเดี๋ยวผมจะถาม จะย้ำ จะเช็คให้ชัวร์ ซึ่งอย่างเงี้ยก็คุยกันแฟร์ๆครับ เขาก็เออโอเค I ผิดว่ะ เออ I ก็ผิด นี่ก็ผิด อะไรเงี้ย ต่างคนต่างต้องช่วยกันแก้ไขฮะ แล้วก็ยอมรับในความผิดพลาดในแต่ละวันมันเกิดขึ้นได้ครับ มันไม่มีอะไรราบรื่นไปตลอดนะ ชีวิตมันสอนให้เราต้องละเอียดขึ้น ทุกวันนี้ผมก็เลยละเอียดมากครับ จริงๆ ส่งข้อความอะไรมา บอสส่งอะไรมา บอสสั่งอะไรมา ผมต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คือ repeat อีกรอบหนึ่งว่าใช่นี้ไหม ชัวร์ใช่ไหม เรียกง่ายว่าผมย้ำกันตลอดเวลาเพื่อไม่ให้มันผิดเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่งั้นมันเสียเวลา ดังนั้นอย่ากลัวความผิดพลาดครับ นะฮะ ขอให้สื่อสารได้เข้าใจก็พอแล้ว จะใช้คำผิดคำถูกช่างแม่ง เดี๋ยวเขาก็ช่วยกันแก้ เออ คนเรามันผิดพลาดกันได้ บางทีฝรั่งเองก็ยังใช้คำผิดเลย งั้นเราอย่าไป คิดมาก นะครับ อย่าไปคิดมาก ชิลๆกับชีวิต <laughs> นะหวังว่าคำตอบจะเป็นประโยชน์นะฮะ